สวัสดีนะครับ ก็อยู่กับ GunBike2t Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตรถตัวเองว่า แต่งอะไรเพิ่มทำอะไรไปเพิ่มนะครับ ก็ นิดๆหน่อยๆ ทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะ แต่เพิ่มเติมแค่ชุดหน้าใหม่นะครับ ท่อตัวนี้ก็เป็นปลายท่อ NSR 250 นะครับ ตัวท่อเป็นท่อเดิม ไม่ได้ผ่านะ สวิงอาร์มนี่น่าจะ CBR 250 ตัวเก่านะครับล้อหลังนี่ Suzuki GSX อะไรสักอย่างจำไม่ได้ ทีเด็ดอยู่นี่เลย นี่เกียร์โยงนะครับ RS 125 ปี 1991 นะครับ ถ้าใครไม่เคยไม่รู้นะฮะก็ลองพิมพ์ใน Google เลย RS 125 1991 นะครับ พักเท้าจะเป็นอย่างนี้เลยนะเกียร์โยง ทั้งสองข้างนะ ราคาผมไม่มั่นใจนะ ผมได้ติดรถมาก็เลยเอามาใส่ ปั๊มบนเป็นปั๊มนิชินนะครับ แท้ อันนี้ก็ ได้ซื้ออะไรมา ชุดหน้าน่าจะเป็นคาวาซากิ K1 นะ ของคาวา ชุดหน้า upside down ในโช้คทอง ตัวกระบอก ปั๊มดิสคู่นะครับ จานก็ประมาณนี้ น่าจะ K1 นะ ถ้าจะไม่ผิด นี่ ความสวยก็ใช้ได้นะครับ ก็ ใส่ใหม่ เปลี่ยนกับของเดิมเอาของเดิมออก ก็ขายของเดิมนะครับ แล้วก็เอาของใหม่มาใส่ ก็ดูดีระดับหนึ่ง ไม่ได้ใส่กระจกนะ ก็ ราวๆนี้ปั๊มบน โดยรวมก็ดูดีอยู่นะครับ นี่รถเอง เดี๋ยวว่างๆจะเอาไปขับให้ดู ว่าเป็นยังไง แต่ว่าซีลรั่วนะของข้าง ยังไม่ได้แก้ เพราะว่าไม่ว่างทำ ก็ประมาณนี้ ของแต่งเล็กๆน้อยๆก็น็อตกึ่งนิดหน่อยนะครับ ปั๊มบน ของแท้ก็พอได้ใช้งานได้ปกติ พวกแฮนด์ระยะนี่จะสั้นมากเลยของ K1 สั้นจริงๆ ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงนะก็ เดี๋ยวต้องรอดูในอนาคตว่าจะแก้ไขได้ยังไง ส่วนพวกนี้ก็ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมหมดเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพิ่มเติมแค่ เกียร์ยง RS 125 อันนี้น่าจะเพิ่มมานานแล้วนะ RS 125 เนี่ย แล้วก็ชุดหน้า Kawasaki K1 ทำเสร็จยังไม่ได้ผ่านน้ำเลยนะครับ ตั้งคันทำเสร็จก็จอดเลย ขับเล่นบ้าง อะไรบ้างอันนี้ก็เพิ่งเอามาใหม่ เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกัน จะมาถ่ายว่าอะไรเข้าใหม่นะครับ คลิปนี้ก็อยากอัปเดตนิดนึงว่ารถตัวเองถึงไหน เดี๋ยวเขาจะว่า GunBike2t Channel ไม่มีรถ 2T หรือยังไงนะฮะก็จุดเริ่มต้นก็คันนี้แหละ เพิ่มเติมก็แต่งเรื่อยๆนะครับ ตามงบ นะใครงบน้อยก็น่าจะเข้าใจเนาะต้องค่อยๆแต่งไป อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะต้องแต่งอะไรเพิ่มอีกนะครับ ชุดสีก็ไม่ทำสีหรอก สีเดิมๆนี้ก็ดูโอเคอยู่นะครับ ซีดๆบ้างนี่แหละวินเทจดีอ่ะ เพิ่มเติมบางไม้แตกนะ สะดุดอะไรนี่แหละ นี่ สะดุดอะไรอ่ะ เดินเตะอะไรแล้วแม่งมือไปค้ำดีแม่งไม่หักทั้งอัน ก็โชคดีไปนะครับ แค่นี้แล้วกัน อัปเดตเล็กๆน้อยๆ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าๆเราจะมาลองขับคันนี้ดูว่าการใช้งาน Upside Down จะเป็นยังไง แล้วตำรวจจะจับเราไหม <laughs> โอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ